สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เกษตรตามประสานายเจมส์ วันนี้ลงแปลงอีกแล้วครับผมวันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม หว่านปุ๋ยรับรวง ประจำปีหกแปด <laughs> นาทั้งหมด เก้าไร่ เก้าไร่หน่อยๆครับ ใช้ปุ๋ยไปรอบแรก รอบแรกใช้ไป สามกระสอบ รอบที่สองนี่มาใช้ไปอีกสี่กระสอบครับ รวมกันเป็นเจ็ดกระสอบ เท่ากับปีที่แล้วเลย ปีที่แล้วก็ใช้เจ็ดกระสอบครับ เพิ่งหว่านเสร็จเมื่อกี้เนี่ย ยังมีรอยเดินลงไปอยู่เลยครับ <coughs> ข้าวก็ สมบูรณ์ดีครับ ต้นกลมแล้ว ตอนนี้ต้นกลมแล้ว รอ รอจะท้องแล้ว กำลังใกล้จะท้องแล้ว ส่วนมากเราเราเช็คดูแล้วครับ เป็นส่วนมากกำลังเริ่มจะท้องแล้ว เริ่มจะ มีโอกาสท้องเยอะขึ้นแล้วครับ ต้นกลมเยอะเยอะมากแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นก็น่าก็หวานได้แล้วครับ ตอนนี้อากาศก็ดีครับผม แต่ไม่ฝนไม่ตกสองวันละ คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าใช้ปุ๋ยสูตรไหน หว่านรับท้อง นี่ครับผมใช้ปุ๋ยตัวนี้ ใช้สูตรนี้เลย สิบห้า ห้า ยี่สิบ แล้วก็มีจะมีธาตุรองด้วยนะครับ มีแมกนีเซียม มีแคลเซียม แล้วก็กำมะถันช่วยด้วย ผลออกมาก็เป็นอย่างนี้ มันจะเขียว เขียวไม่ ไม่ ไม่เขียวมากนะครับ เขียวตองๆ แต่ว่าจะเขียวนานครับ แล้วก็ต้นก็จะแข็งแรง ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้สูตรนี้จากดูจากปีที่แล้วนะ มาดูปีนี้มาลุ้นปีนี้ว่าจะสูงขนาดไหน เพราะปีที่แล้วท่วมหัวพอดี นาแปลงนี้นะ ตรงนี้ครับ ตรงต้นสะเดาเนี่ย <coughs> แปลงตรงนี้ แต่แปลงข้างบนนี้จะสูง สูงอยู่ประมาณ เท่าไหล่ เท่าอก ข้างบนนะ ข้างบนจะสูงอยู่ประมาณเท่าอก ตอนที่ออกรวงตอน ตอนเก็บเกี่ยวนะครับ ปีนี้ ปีนี้ฝนดีกว่าปีที่แล้ว ปีแล้วแหละ ปีที่แล้วแล้งได้หว่าน ได้หว่านปุ๋ยครั้งเดียว ก็คือรอบเดียวเลย ก็คือหว่านรอบเดียวแล้วก็จนถึงเวลาเก็บเกี่ยวเลย ปีนี้รับรวงวันนี้ วันที่ สิบสี่ กันยา ก็น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าเราดูตามสภาพของต้นข้าวของเรา แล้วก็ รับรวงตอนก็ยังไม่รู้ครับตอนรับรวงนี้ก็คือว่าตอนที่มันกำลังจะปลิตอนที่มันท้องเต็มที่กำลังจะปลิออกรวงนะครับว่าจะรับรวง แต่ปุ๋ยที่ผมใช้รับรวงเนี่ยผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยหวานนะครับ เพราะว่ามันลงไม่ได้แล้วครับ ถ้าถึงเวลานั้นน่ะข้าวสูงใหญ่มากแล้วท่วมหัวแล้วหว่านไม่ได้ ก็ต้องใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดครับ ผมจะใช้รับรวง รับรวงข้าวเป็นปุ๋ยเกล็ดนะ ปีนี้ต้องลองทำดูครับ จะรับรวงเป็นปุ๋ยเกล็ด ฉีดพ่นเอาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ก็คือฉีดพ่นอาศัยตามลมเอาครับ ฉีดตามลมไม่ต้องไม่ต้องลงไปแล้วลงไปไม่ได้แล้ว ต่อไปข้าวจะสูงมากลงไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ก็ไม่ต้องลงก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดเอา แล้วก็ คาดว่าจะผสมเป็นของแคลเซียมโบรอนด้วยนะครับ เพราะว่าแคลเซียมโบรอนมีประโยชน์เยอะ มันทำให้ก้านเหนียว ช่วยแตกตาช่วยอะไรเงี้ย ขั้วของเมล็ดเหนียวครับ ไม่ค่อยร่วง แล้วก็เปลือกก็จะหนา ทำให้มันมีภูมิต้านทานต่อแมลงและเชื้อโรคได้ ต้องรอดูกันอีกทีครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวใกล้ๆวัน ใกล้ๆวันที่มันจะออกรวงนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะใช้ปุ๋ยเกล็ดสูตรไหน มันยังมีสูตรในใจเยอะครับ แต่ถ้าเรื่องฮอร์โมนฮอร์อะไรนี่ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ แต่ผมจะฉีดแต่ปุ๋ยเกล็ดเลย ฉีดปุ๋ยเกล็ดทางใบอย่างเดียว ต้องรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไง ขอให้มีน้ำอีกสักหน่อย ขอให้มีน้ำแช่สักหน่อยครับ ตอนที่ออกรวง ต้องรอฟ้ารอฝนครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ